สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้าสิพาเฮ็ดน้ำพริกกิน มะขามป้อมจ้ากินส้ม อยากกินส้มๆไหมจ้า กินนำยายเด้อจ้าเป็นสุขสุขคนนะเฮ็ดน้ำพริกสู่กินจ้า หอมหอมจ้ะ หอมทั้งปลาแดกหอมทั้งกะปิ ใส่น้ำตาลจ้ะ หอมหอมพี่น้องมากินนำยายเด้อจ้ะเด้อ ปลาแดกน้อยจ้ะ ปลาแดกน้อยเฮ็ดไว้ใส่ตำบักหุ่งได้ปีหนึ่งแล้วจ้ะเนี่ย หอมห่วยๆอยู่ ยายสิใส่ถ้วยต่างหากดอก หากปุ้ย กินนำยายเด้อจ้ะพี่น้องบ่สุผู้สุคนล่ะจ้ะ เสียงค่อย กินมะขามป้อมจ้ะมื้อนี้ เบิ่งแหน่ปลาแดกน้อยแหม คำละโตจ้ะ ไปไปกินนำยาย
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินนำยายจ้ะ นี่มากินอันสมอนะโอ้ขำป้อมนะจ้ะ พี่น้องบ่สุขุสุคนนะจ้ะเด้อยายเอิ้นบ่สุคนจ้ะ ยายสิพากินอัน มะขามป้อม <laughs> มะขามป้อม น้ำพริก อืม หรือยายใส่ถุงทุบเป๊ะๆ <laughs> ปลาแดกน้อยจ้ะ คุย มาจ้ะพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ มากินนำยายจ้ะเบิดสุผู้สุคนยายคิดฮอดเบิดสุคนล่ะ มื้อนี้หิวส้ม ว่าสิตอบคอมเมนต์พี่น้องนะจ้ะ อั่น เมื่อวานข้าไปเฮ็ด เวียกบ้านงานบ้านช่วยลูกนะจ้ะเนาะบ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อจ้ะเบิดสุผู้สุคนล่ะจ้ะยายคิดฮอดผู้นั้นผู้นี้เนาะยายก็สิไปยามพี่ยามน้องคือเก่าแต่ว่าก็ยายไปจ้าเนาะยายก็ไปคือเก่าล่ะจ้ะ ยายนั่งเฮ็ดงานอยู่นี่จ้ะ ยายนั่งเฮ็ดงาน ยายนั่งเฮ็ดงานอยู่นี่ อั่นมิลลามาเฟียแหมจ้ะไปนั่งกินทางเทิงก็บ่ได้เขาบ่มีเพื่อนเขาก็ต้องการแม่อยู่นำแม่ก็เลยมานั่งกินอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ แซ่บแซ่บแม่หลินปลาไก่ไฮโซโบใหญ่ <laughs> อดเอิ้นอดเอิ้นบ่ได้จ้ะพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนล่ะจ้ะ ยายคิดฮอดเบิดซุคนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเบิดซุคนเด้อจ้ะยายเอิ้นเบิดซุคน อั่นยายจำชื่อบ่ได้ยายสิไปหานำหาในโทรศัพท์ล่ะจ้ะยายสิเอาไปส่ง แซ่บค่ะเปลือกน้อยก่อน โตละคำคำละโต ว้าแซ่บคักแซ่บแน่ อืม น้อยใหญ่คักจ้ะ พี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บอีหลีเด้อเนี่ย กินฮอดเบิดทุกคนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมยาย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาชมยายจ้ะขอบคุณหลายๆคลิปนี้ยายก็สิขอจบส่ำนี้ก่อนนะจ้ะเนาะ แซ่บคักสวัสดีจ้า <laughs> แซ่บคำสุดท้ายจ้ะสวัสดีจ้า